สื่อประกอบการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยครูต๋อมแต๋ม รติพร รอดดี วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่คุณครูสอนเรื่องของการเขียนโปรแกรมจากภาษา Scratch นะคะ โดยให้งานเป็นหนึ่งชิ้นก็คือให้นักเรียนอธิบายการทำงานของโปรแกรมจากโค้ดที่ครูกำหนดให้ออกมาเป็นทีละขั้นตอน ซึ่งจากที่ครูกำหนดให้เนี่ยมันก็คือโปรแกรม Scratch ซึ่งมาจาก scratch dot mit dot edu ที่เราได้เคยทำกันไปตั้งแต่สมัยป สี่ ป ห้า ด้วยซ้ำ ตอนนี้นะคะ ไอ้ scratch dot mit dot edu เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการสร้างหรือออกแบบโปรแกรมออกแบบขั้นตอนออกมาโดยใช้คำสั่งจากโค้ดในรูปแบบง่ายๆนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูก็ให้โค้ดไปหนึ่งชุด โดยให้นักเรียนเนี่ยอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมจากโค้ดแต่ละตัวที่ครูกำหนดให้ ทำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ตัวแรกนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เมื่อคลิกแล้วก็มีรูปธงสีเขียว หน้าที่ของมันก็คือจะให้โปรแกรมเริ่มทำงานเมื่อเราคลิกที่ธงสีเขียว จะเป็นการสั่งการให้โปรแกรมเริ่มทำงานเริ่มดำเนินการกระบวนการต่างๆค่ะ สัญลักษณ์ตัวต่อไปนะคะก็คือถามว่าคุณชื่ออะไร ก็คือมาถามตัวผู้เล่นเนี่ยหรือผู้ใช้เนี่ยว่าคุณชื่ออะไร เสร็จแล้วเมื่อผู้ใช้ตอบคำตอบที่ว่าคุณชื่ออะไรลงไปนะคะ ป้อนข้อมูลที่ว่าคุณชื่ออะไรลงไปแล้ว ตัวละครที่อยู่ในโปรแกรมเนี่ยก็จะพูดคำตอบก็คือพูดชื่อของผู้ใช้ที่ผู้ใช้ป้อนไป พูดมารอสองวินาที จากนั้นก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สาม สั่งให้ทำซ้ำ สิบครั้ง ถามว่าทำอะไรซ้ำสิบครั้งก็คือ เปลี่ยนชุดถัดไป รอ เจ็ด วินาที พูด ป๊อปแคท แล้วก็เคลื่อนที่ สิบเก้า ทำสิ่งเหล่านี้นะคะ ซ้ำๆกัน สิบ ครั้ง และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือการตั้งรูปแบบการหมุนเป็นซ้ายขวาแล้วก็ชนขอบให้สะท้อนกลับ ตั้งรูปแบบการหมุนเป็นซ้ายขวาเนี่ย เมื่อเราสั่งคำสั่งชนขอบให้สะท้อนกลับ ก็คือเมื่อตัวละครเนี่ยเดินไปถึงขอบของภาพเนี่ย มันจะเดินหายไปจากขอบ ถ้าเราไม่ตั้งค่าให้มันชนขอบแล้วสะท้อนกลับ แต่เมื่อสะท้อนกลับเนี่ย มันจะสะท้อนกลับแบบตักกับตาลปัตร ตีตัวละครที่เรามีเนี่ย มันจะตีลังกา แต่ถ้าเราต้องการปรับให้มันสะท้อนกลับมาในลักษณะของการเดินกลับก็คือซ้ายบ้างขวาบ้างแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกการตั้งค่ารูปแบบการหมุนเป็นซ้ายกับขวานั่นเองค่ะ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch นะคะ Scratch ก็ถือว่าเป็นภาษาชนิดหนึ่ง ที่มีคำสั่งในการควบคุมให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานตามความต้องการของผู้ใช้โดยคำสั่งในโปรแกรม Scratch นะคะ ที่มันเป็นรูปแมวสีเหลืองอะนะ จะอยู่ในรูปแบบของบล็อกคำสั่งเพื่อให้เราหยิบมาใช้ได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องไปเขียนโค้ดเอง มีโค้ดที่พร้อมใช้มาให้เราใช้แล้วนะคะ ทีนี้นอกจากการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Scratch เนี่ยจะมีในรูปแบบของการเขียนแบบทำซ้ำ รูปแบบของสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไข การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขคืออะไร การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะคะ เป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรมโดยมีการสร้างเงื่อนไขให้โปรแกรมตามการทำงาน โดยเงื่อนไขเนี่ยก็จะระบุไว้ในโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมภาษา Scratch เนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่สองแบบไปดูกันเลยค่ะว่ามีแบบไหนบ้าง อย่างที่ครูบอกนะคะคำสั่งสองคำสั่งในโปรแกรม Scratch นะคะ ที่เป็นคำสั่งที่เป็นการสร้างเงื่อนไขนะคะ อันแรกก็คือ ถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้วหรือ if จุดๆๆ then จุดๆๆถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นจริงแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือคำสั่งตัวแรก คำสั่งตัวที่สอง ถ้าจุดๆๆเป็นจริงแล้ว จุดๆๆถ้าไม่จริงแล้ว อันนี้จะมีเงื่อนไขสองทาง if จุดๆ then จุดๆ else ก็คือจะมีเงื่อนไขอยู่สองทางค่ะ เมื่อนะคะ เมื่อมีการเขียนโปรแกรมหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น โดยการตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่ง เมื่อพบจุดผิดพลาดเนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ ฉะนั้นเมื่อมีการเขียนโปรแกรมเนี่ย ก็จะต้องมีการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดไปด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างนะคะในการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ บีมต้องการเขียนโปรแกรมทายผลคูณ เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า ว่ามีค่าเท่าไหร่ ถ้าผู้ใช้ตอบถูกให้ตัวละครแสดงคำว่าถูกต้อง ถ้าผู้ใช้ตอบผิดให้ตัวละครแสดงคำว่าผิด เราไปดูขั้นตอนในการหา ให้ในการเขียนโปรแกรมนะคะสำหรับช่วยบีมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือขั้นตอนในการออกแบบโปรแกรม เริ่มต้นนะคะ ไปที่ เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากนั้นโปรแกรมก็จะรับค่าคำตอบจาก ผู้ใช้คำตอบที่ได้นะคะก็คือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถ้าหากเป็นจริงก็ไปที่ถูกต้อง ถ้าหากเป็นเท็จก็ไปที่ผิดเสร็จแล้วก็มารวมกันที่ จุดเชื่อมต่อการตัดสินใจแล้วก็จบด้วยการสิ้นสุดค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนะคะ เราก็เอาผังงานที่ได้มาเมื่อกี้เนี้ยมาใส่ในโค้ดของ Scratch ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ ก็คือจะมีคำสั่งโค้ดเมื่อคลิก แล้วก็ถาม เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็รอคำตอบจากผู้ใช้หรือผู้ผู้ที่จะป้อนข้อมูลนะคะ ก็แล้วก็ใส่คำสั่งเงื่อนไขถ้าจุดๆๆแล้ว ถ้าคำตอบเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วมันก็จะตัวละครก็จะพูดคำว่าถูกต้อง แต่ในส่วนนี้โปรแกรมผิดพลาด ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าโปรแกรมผิดพลาด เราก็จะต้องมีการตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมค่ะ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ครูจะเทียบความผิดพลาดของโปรแกรมให้นักเรียนได้เห็นอย่างชัดๆนะคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้เมื่อพิจารณาข้อผิดพลาดแล้วพบว่าจากโจทย์เป็นการเรียงลำดับการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขซึ่งมีสองทางเลือก พอเขาบอกว่าถ้าหากถูกต้องให้ขึ้นว่าพูดว่าถูกต้องใช่ไหมคะ แต่ถ้าคำตอบผิดก็จะต้องพูดว่าผิด แต่เมื่อกี้ที่เราเขียนโปรแกรมออกมามันมีแค่คำว่าถูกต้องก็คือในกรณีที่คำตอบนั้นถูกค่ะ ฉะนั้นอันนี้มันจึงเป็นโปรแกรมที่ผิดพลาด ถ้าจะเขียนให้ถูกต้อง ต้องใช้ตัวเงื่อนไขไม่ใช่ถ้าจุดๆๆแล้ว แต่ต้องเป็นถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆมิฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะสำหรับโปรแกรมที่ถูกต้องก็คือเมื่อคลิกธงสีเขียว ถาม เก้าสิบแปด คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็รอคำตอบจากผู้ใช้หรือผู้ที่ป้อนข้อมูล ถ้าคำตอบเท่ากับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วอ่าถ้าเท่ากับนะคะ ก็จะพูดว่าถูกต้องอยู่สองวิ วินาที มิฉะนั้นก็คือในกรณีที่ไม่เท่ากับ สองพั สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ มันก็จะขึ้นว่าผิดมา สอง วินาที อันนี้คือการแก้ไขข้อผิดพลาดโดยใช้คำสั่งที่ถูกต้องก็คือใช้ถ้าแล้วมิฉะนั้นนั่นเองค่ะ อพอจะจำกันได้ไหมคะ สอง วิธีการ สอง ตัวเลือกนะคะ ในการใช้เงื่อนไข ในการใช้เงื่อนไขสำหรับการเขียนโปรแกรม สรุปได้ว่านะคะ ในระหว่างการเขียนโปรแกรมเนี่ย ผู้ใช้งานสามารถพบปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆได้ ดังนั้นจะทำให้ต้องมีการออกแบบโปรแกรมไม่ว่าจะเขียนเป็นข้อความหรือว่าเขียนเป็นผังงาน เพื่ออธิบายขั้นตอนในการทำงานของโปรแกรม ก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติในการเขียนโปรแกรมจริงๆแล้วก็มีการตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมทีละคำสั่งเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อแก้ไขส่วนที่ผิดพลาดของโปรแกรมจนกว่าโปรแกรมของเราเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ตามโจทย์ตามความต้องการของเราอย่างเหมาะสมและสมบูรณ์นะคะ เราก็จะปรับปรุงแก้ไขไปจนกว่าจะได้แบบที่เราต้องการเป๊ะๆนั่นเองค่ะ